<coughs> มักบ่ <laughs> มักผู้หญิงที่กินแล้วแล้วแช่จานแม่นบ่ จริงบ่แม่นดอก บ่แม่นหนูละหนึ่งอันนั้นน่ะบ่แม่นหนูละหนึ่ง หนูไม่ใช่คนอย่างนั้น หนูกินเสร็จแล้วหนูก็ล้าง ผู้ใดที่อัน มักผู้สาวลาวคิดให้ดีเด้อ หมายถึงคนอันกับคนอื่นน่ะ คิดให้ดีๆ แต่คำแกมันก็บ่ต้องคิด <laughs> เพราะว่าเป็นคนขยันแฮง กินแล้วแล้วก็กินแล้วแล้วก็แช่ เพราะว่าจะได้ล้างทีเดียวหลายๆอันไง หลายๆใบเด้ <laughs> โอ้ย แล้วก็ ผ้าก็ ผ้าก็จะซักอันเดือนละเทื่อ เพราะว่า เพราะว่าประหยัดผงซักฟอกเห็นไหม ช่วยประหยัดได้เยอะเลย <laughs> ที่จริงบ่แม่นเป็นคนแบบนั้นดอก เว้าหยอกซื่อๆ โอ้ย ผู้ใดสิเป็นคนจั่งซั้น สิเป็นคนขยัน ค่าดองก็บ่หลาย อีพ่อบอกว่าวีโก้คันหนึ่ง อีพ่อบอกว่าวีโก้คันหนึ่ง เท่านั้นเลย มาอยู่นี่รู้สึกว่าฝนอันสิตกดีดี มีน้ำมูกตลอดเลย <laughs> อากาศดีแฮง กินแล้วก็ล้าง เนี่ยเสียงลมแบบนี้น่ะ มันแบบต้นไม้มันสิมีต้นไม้อยู่หม้องนั้นน่ะ คิดว่าอันนั้นตลอด คิดว่าฝนจะตกตลอดเลย สเปคของทุกคนเป็นจั่งใดน้อ <laughs> หนูนี่พอจะเป็นสเปคพี่ๆได้บ่ <laughs> โอ้ย ตลกเจ้าของ เอาความจริงมาทำคอนเทนต์ โอ้ย ไม่ใช่ เอาคอนเทนต์มาทำเป็นความจริง เอ๊ะ บ่แม่น แม่นดอก เว้าไปเรื่อยซั้นแหละ ที่จริงเป็นคนขยันดุมั่น โอ้ย ผู้ใดสิเป็นคนแบบนั้น บ่มีไผมาขายเจ้าของซั้นดอกเนาะ <laughs> บ่มีผู้ใดขายเจ้าของซั้นดอกเนาะ ผู้ใดสิว่าเจ้าของอั่นขี้คร้านเฮ้ย บ่แม่นดอก ขยันจะตาย ผู้ใดใครที่อยากจะจีบหนูนี่คิดให้ดีๆนะคะ <laughs> คิดให้ดีๆนะคะ แต่คุ้มนะ เพราะว่าเสื้อผ้าก็ซักเดือนละครั้ง ก็ก็ประหยัดผงซักฟอกไปอีก ประหยัดน้ำยาปรับผ้านุ่มไปอีก เห็นไหม จานแล้วก็กินแล้วก็แช่แบบเอาไว้เยอะๆค่อยล้างเงี้ย ก็ดีเหมือนกันก็ประหยัดซันไลต์ด้วยไง ประหยัดน้ำ บ่แม่นดอก ที่จริงก็บ่ได้เป็นคนจั่งซั้นดอกพี่ๆเอ้ย จริงก็เป็นคนขยันดุมั่นนั่นแหละ <laughs> บางวัน <laughs> บางวัน ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ วันที่ วันที่สิบสี่เนี่ยก็เปิดเทอมแล้ว วันที่สิบสี่ก็เปิดเทอมแล้ว คิดฮอดเพื่อนๆละ คิดถึงเพื่อนๆแล้ว อยากไปเรียนแล้ว เทอมนี้มีมีวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะ โอ้ย เอาละ วิชาภาษาอังกฤษซะด้วย เออ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ได้เลยภาษาอังกฤษนี้ ตอนเด็กๆน่ะ หนูเป็นคนที่ขยันมากเลยนะพี่ๆ แต่พอโตมาแล้วทำไมไม่รู้ <laughs> โตมาก็ขยัน แต่ว่าขยันน้อยลง <laughs> แล้วก็ขยันน้อยลง <laughs> ขยันน้อยลงว่าซั่น น้ำนี่ก็ออกค่อยๆ มีคนถามว่าอยู่หอใหม่เป็นจั่งใดบ้าง ก็สนุกดี รู้สึกว่าอากาศถ่ายเท ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็มันกว้างด้วยเนาะ มีที่ทำอาหาร เพราะว่าปกติอะเวลาทำกับข้าวน่ะ เวลาจะล้างผักหรือล้างอะไรก็ต้องล้างในห้องน้ำ ก็ล้างในห้องน้ำไม่มีระเบียง ไม่มีระเบียง ห้องก็ไม่ค่อยถ่ายเท แต่อันเนี้ยมีระเบียง สามารถแบบล้างถ้วยล้างชามล้างอาหารอยู่ข้างนอกได้ แล้วก็แบบลมก็พัดตลอดเลย ก็รู้สึกเย็นดีนะ เดี๋ยวมาจะมารีวิวห้องให้ดู เดี๋ยวจะมารีวิวห้องให้ดูนะคะพี่ๆ อ่ะมันมีน้ำมูกแฮะ ห้องก็จะเป็น อ่ะ ทำไมมันรก เมื่อกี้ยังไม่ได้รกเลยห้อง <coughs> ป่ะ นี่ อันนี้หนูจัดเสร็จแล้วนะ อันนี้หนูจัดเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของ ตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของด้วย แล้วก็โต๊ะอันเนี้ยหนูจะเอาไว้ไลฟ์สดแล้วก็เขียนหนังสือด้วยตรงเนี้ย หนูจะเป็นทำเป็นโต๊ะไลฟ์สดแล้วก็เขียนหนังสือ อันนี้ก็จะเป็นที่นอน แต่หนูก็บางครั้งหนูก็เอาของมาวางไว้ นี่ อันนี้ก็ที่นอนคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีที่นอนแบบใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ห้าฟุตอะ ไม่เคยมีที่นอนอะไรใหญ่ขนาดนี้ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นที่วางน้ำนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะวางตรงไหน เพราะว่าสั่งแมคโครแล้ว แบบสั่งทีละสิบแพ็คอะมันจะถูกกว่า มันจะตก เอ่อ แพ็คละสามสิบกว่าบาทเองมั้ง ก็เลยสั่งเยอะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ อ่า แต่งหน้าทำผม โอ้ย จริงๆตะกร้าผ้ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ก็อันนี้หนูก็จะเป็นกระจกแต่งหน้าของหนู อยู่ตรงนี้เลย ก็จะดูรกๆแหน่จักหน่อย ก็ไม่รกมากแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าแบบ ก็ ก็ดีกว่าอันเดิมมากเลย แต่ข้างบนก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะ น้ำก็กว้างอยู่นะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็ชึบเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ มีกระจกด้วย นี่ก็จะเป็นของที่วางกระจุกจิกในห้องน้ำ ของใช้ในห้องน้ำ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีแค่นี้แหละจ้ะพี่ๆทุกคน ที่หนู รู้สึกห้องรกเนาะ รู้สึกห้องรก เนี่ยข้างนอกอ่ะ มีอันนี้ด้วยนะ มีระเบียงข้างนอกนะ ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงอย่างนี้เลยค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงที่หนูเอาไว้ล้างถ้วยล้างชาม แล้วก็ตรงนี้ก็วางให้มันสะเด็ดน้ำอยู่ข้างนอกก่อน แล้วก็ค่อยเอามาเก็บข้างใน พื้นมันก็จะเก่าๆหน่อย หนูก็พยายามขัดอยู่นะ แต่มันไม่ออกอ่ะ พยายามขัดอยู่แต่มันไม่ออก ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆ ที่พี่ๆแบบถามว่าให้รีวิวห้องให้หน่อยระหว่างที่จัดห้องเสร็จ แต่ว่าช่วงกลางวันหนูก็จะเปิดพัดลมค่ะ ช่วงกลางวันก็จะเปิดพัดลมนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เพราะว่าติดผ้ามุงผ้าม่านอะไรเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่ๆ หนูแค่ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ TikTok tengon สาวลาวด้วยนะคะ TikTok ก็คือหนูจะมีไลฟ์ทุกวันนะคะ บางทีก็ทุ่มกว่าๆ บางทีก็สองทุ่มก็จะไลฟ์ทุกวันเลยพี่ๆ เข้ามาให้กำลังใจหนูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย